สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้านี้ คุณตาก็พามาเลาะเบิ่งเนาะต้นสวน ไม้มงคลของคุณตา วันนี้จะเอาอะไรมารีวิวเนาะพอเดินผ่านมาทางด้านนี้ทางโซนของต้นเสน่ห์จันทร์ มาเจอสองต้นนี่นะ สองสามต้นนี่ มีเสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์หอม และเสน่ห์จันทร์เงินเห็นบ่นี่ สามเสน่ห์จันทร์นี่ มีใบลักษณะคล้ายๆกันเนาะ สังเกตเบิ่งเห็นบ่จันทร์ขาว นี่ จันทร์หอม จันทร์เงินเห็นไหมนี่ สามเสน่ห์จันทร์นี้เอามาเรียงกัน ถ้าบ่สังเกตก็สิบ่ฮู้ว่าอ๋อ นี่คือสามเสน่ห์จันทร์นะที่มีความแตกต่างกันนิดๆนะบ่หลาย <laughs> แค่เป็นจุดสังเกตแค่นั้นเอง ทีนี้มาเบิ่งว่าทั้งสามเสน่ห์จันทร์นี่มีข้อสังเกตอะไรบ้างเนาะเสน่ห์จันทร์ขาวแม้นว่าใบจะคล้ายๆกันนี่กับเสน่ห์จันทร์หอมกับเสน่ห์จันทร์เงินก็จริง แต่ นะ ก้านของเขานี่จะเป็นสีขาวชัดเจนนะสีขาวชัดเจน ส่วนเสน่ห์จันทร์หอม ก้านจะเป็นสีเขียวนะสีเขียว แล้วก็เสน่ห์จันทร์เงินก้านสีเขียวเหมือนกันแต่ใบของเขา จะออกไปทางเงินนิดๆนะเหลื่อมๆ สีออกสะท้อนนะสะท้อนคือเดียวกับเงินเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เขาเรียกว่าเสน่ห์จันทร์เงินนะ สามเสน่ห์จันทร์ มารวมกัน มันเป็นอะไรที่ ดีมากแล้วยังมีเสน่ห์จันทร์ทางด้านนู้นอีกนะคุณตายังไม่ได้เอามารีวิว ทีนี้มาพูดถึงคุณสมบัติ ของทั้งสามเสน่ห์จันทร์นี้ มีอะไรบ้างประการแรกทั้งสามเสน่ห์นี่ มีความเป็นมงคล ต้นไม้เห็นบอกชื่อเสน่ห์จันทร์ มันดูแล้วมันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว่า มันเป็นมงคลนะว่าง่ายๆไปต้นไม้มงคลครับคุณตา ซื้อไว้เห็นบอกคนที่เขา เจ้าขายให้วางหันเถาะไป เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์หอมเสน่ห์จันทร์เงินนะปลูกไว้ หรือเสน่ห์จันทร์อื่นๆก็รู้สึกว่าเป็นมงคลทั้งนั้นแหละสามเสน่ห์จันทร์นี่ตัวใดก็ได้นะหรือปลูกทั้งสามต้นเลยก็ดีมากนะดีมาก ประการที่สอง ต้นเสน่ห์จันทร์ทั้งสามนี้ เป็นต้นไม้ประดับสวยงามเป็นไม้กระถางนะเป็นไม้กระถางปลูกไว้เห็นบอกงามๆเห็นบอกนี่ ปิ้นไปทางใดก็เป็นตะแพงดูแล้วก็น่ารักนะเป็นว่าต้นเสน่ห์จันทร์นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้กระถางประดับสวยงาม ประการต่อมายังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ หลายคน บอกว่าคุณตาวิถีต้นไม้อันคุณตาวิถีไทยต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ มี คลายออกซิเจนไหม คลายเพราะว่าตามที่คุณตาได้เรียนมาสมัย วิทยาศาสตร์เบื้องต้นเนาะหรือเขาไปเบิ่งใน YouTube หรือสารคดีเกี่ยวกับต้นไม้นะ นักวิทยาศาสตร์เขาสิเอากล้อง ไม่ก็กล้องจุลทรรศน์หรือว่ากล้องไฮโดรสโคปที่ มองเห็นถึง เขาเรียกว่า โปรตอนคล้ายๆกับว่าอิเล็กตรอนเนาะคลื่น ที่มันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นก๊าซ ระเหยออกมาจากใบของไม้ จากใบ ของต้นไม้มันเป็นก๊าซออกซิเจนเขาว่านะเขาว่าจักแม่นบ่แม่นดอก <laughs> อาจสิบ่แม่นก็ได้ <laughs> คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> เจ้าบ่แม่นนักวิทยาศาสตร์ <laughs> ถ้าหากไม่ใช่ก็ขออภัยหลายๆเนาะอาจสิบ่แม่นก็ได้เดี๋ยวให้นักศึกษาเพิ่นไปเบิ่ง ประการต่อมานอกจากจะเป็นไม้ฟอกอากาศไม้ปรับอากาศแล้วยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ หลายๆคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ผมเอาไปสอนใน สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะว่าซั่นเอาไปให้นักเรียนได้วาด ได้ระบายสี ได้จดบันทึก ได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับต้นเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์หอมและเสน่ห์จันทร์เงินให้นักเรียนได้ เบิ่งว่า ความ สูงของต้นไม้นี่ สีสันของต้นไม้ได้วาดได้ระบายสี ได้เขียนได้จดบันทึกชื่อวง ชื่อวงชื่อ พื้นถิ่น จดลงไป บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ถ้าอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์นี่มันต้องมีเอามาสตาฟแห้งนะเพิ่นว่าเอามาแบบเก็บ ในรูปแบบของ แห้งเพิ่นว่าแล้วก็ใส่กระดาษนะใส่แผ่น กระดาษกระดาษชาร์ตหนาแล้วก็เขียนข้างล่าง ว่าอันนี้คือต้นอะไรต้นอะไร นะ อย่างนี้เป็นต้นถ้าช่วงนี้มีดอกก็เอาทั้งดอกทั้งใบนั่นแหละมาสตาร์ฟไว้นะทำเป็นอบแห้งไว้ เบิ่ง ตลอดนะนักศึกษาหรือว่านักเรียนเข้ามาสู่ในระดับมหาลัยนะในระดับมหาลัยนี่ก็ต้องศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัย เกี่ยวกับต้นเสน่ห์จันทร์ทั้งสามนี่ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรเสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์หอมเสน่ห์จันทร์เงินนี่ ทั้งสามเสน่ห์จันทร์นี่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรใครเป็นคนค้นพบเป็นคนแรกไหน มันมี พบอยู่ที่ประเทศไหน ทางยุโรปบอกหรือเอเชีย ค้นพบเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของ ประเทศใดทั้งสามเสน่ห์จันทร์นี้หรือทั้งสามเสน่ห์นี่ มาจากคนละประเทศอันนี้กับประเทศนึงนี่กับประเทศนึงนี่กับประเทศนึงนะเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของแต่ละประเทศนั่นเองนะ ต่อมา เวลาที่พวกเธอไปสืบไปค้นไปหาข้อมูลแล้วก็โหลดลงใน YouTube Facebook Line TikTok ใครอยากได้ข้อมูลทั้งสามเสน่ห์นี่ จันเงินจันหอมจันขาวนี่ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของพวกเธอ อยากได้อยากซื้อทักเข้ามาพวกเธอขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ไหน ต้องไปหาซื้อในตลาดจังสิมีนะหรือบ่ไม่ก็ไปหา สั่งในเน็ตนะในอินเทอร์เน็ตก็มีขายเห็นไหม บางคนมาทำธุรกิจเกี่ยวกับมาประกอบอาชีพเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ต้นเสน่ห์จันทร์ ขายในตลาดขายในเฮือน ขายในร้านค้าเห็นไหมเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ หรือ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นสามเสน่ห์จันทร์มาฝากยาย ยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเช้านี้จะเอาอะไรนะ ทำคอนเทนต์ลง YouTube ได้สามเสน่ห์จันทร์นี่มาทำคอนเทนต์ มันสุดยอดมากๆขอบน้ำใจจริงๆเห็นว่าคุณยายยูทูบเบอร์นะ <laughs> คุณตาก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้คณะศึกษาดูงานในวันนี้แหละ มีต้นสามเสน่ห์จันทร์ จันขาวจันหอมจันเงินนี่แหละมอบให้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันนะ เพื่อเป็นการขอบน้ำใจพวกเธอที่มาเยี่ยมสวนต้นไม้มงคลของคุณตา คุณตาวิถีไทย คณะศึกษาดูงานมาเยี่ยม เพิ่นใจดี มอบต้นไม้มงคลเป็นของฝากของที่ระลึกนะ ปฏิโททิโท หรือว่าไปเยี่ยมเพื่อน ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่นะ งานแต่งงาน งาน Happy Birthday ยกต้นใดต้นหนึ่งไปก็ได้นี่ เสน่ห์จันทร์หอม เสน่ห์จันทร์ขาว หรือเสน่ห์จันทร์เงินนะ ไปฝากเพื่อนๆ เอาโอกาสขึ้นบ้านใหม่เด้อเพื่อนเด้อ ไม่มีอะไรผูกข้อต่อแขนเงินแล้วก็เอานี้เสน่ห์จันทร์เงินนี่นะ เอาให้พร้อม ปาทิโททิโททิโท คักขนาดนะ <laughs> เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในวันนี้ก็คือ สามเสน่ห์จันทร์ ที่มีข้อเปรียบเทียบข้อสังเกต เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์หอม และเสน่ห์จันทร์เงิน ครับ ท่านผู้ชม